สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสบู่นมแพะน้ำผึ้งกันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะชั่งนะคะ โซดาไฟเอาไว้ทำน้ำด่างก่อนนะคะ สูตรนะคะจะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ดูแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะชั่งเป็นน้ำนะคะ ละลายด่าง โดยพลอยเนี่ยจะใช้เป็นน้ำแข็ง เพื่อที่จะให้น้ำด่างเนี่ยมีอุณหภูมิที่เย็นตัวโดยเร็วนะคะ โดยจะใส่น้ำอีกนิดหน่อยค่ะต่อไปเราก็จะมาเทโซดาไฟลงไปในน้ำแข็งกับน้ำที่เราตวงเอาไว้ โดยขั้นตอนนี้อย่าลืมในเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยก็คือถุงมือ ผ้าปิดจมูก แล้วก็แว่นตานะคะ ค่อยๆเทโซดาไฟสลับกับค่อยๆคนให้น้ำแข็งละลายค่ะคนจนน้ำแข็งกับน้ำแล้วก็โซดาไฟละลายนะคะ เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชั่งน้ำมันกันเลยนะคะ ก็คือชั่งน้ำมันตามสูตรได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาไม้พายมาคนให้น้ำมันเข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาชั่งนมแพะกับน้ำหอม โดยนมแพะนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นนมวัวนมแอลมอนด์ เอาที่สะดวกเลยค่ะ แล้วก็แต่ว่าปริมาณเนี่ยจะต้องเป็นในตามสูตรที่พลอยให้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่เราเนี่ยคำนวณในเรื่องของด่างแล้วก็น้ำมันเอาไว้แล้ว ตัวน้ำหอมก็คือจะเป็นน้ำหอมที่เอาไว้ใส่พวกสบู่โลชั่น โดยที่จะต้องซื้อเป็นร้านที่เขามีการเทสเอาไว้แล้วอะค่ะว่าน้ำหอมตัวนี้มันจะเร่งเทสหรือเปล่า หรือว่าจะเปลี่ยนสีในผลิตภัณฑ์ของเราไหม เพราะถ้าเร่งเทสเนี่ยสำหรับเราหรือว่าคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะกวนสบู่ยังไม่ทันพอดี สบู่ก็สบู่ก็จะแข็งก่อน ทำให้เราเนี่ยเทลงโมได้ไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูน้ำหอมเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ามันเร่งเทสหรือเปล่า ต่อไปก็มาชั่งน้ำผึ้งเลยค่ะ ชั่งทุกอย่างเตรียมเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากวนทีเดียว เสร็จแล้วเราก็มาวัดอุณหภูมิของน้ำด่างกันค่ะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว สำหรับเราก็คือจะต้องเป็นด่างเย็นน้ำมันเย็นนะคะ อันนี้ก็คือจะได้ สามสิบ องศา ก็พร้อมที่จะเทลงในน้ำมันของเราแล้วค่ะ เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เอากระชอนมาแล้วก็เทน้ำด่าง ค่อยๆเทลงไปในน้ำมันนะคะ โดยผ่านกระชอนค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้พายนะคะ มาคนให้น้ำด่างกับน้ำมันเนี่ยเข้ากันก่อน แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นตะกร้อตีไข่เอามากวนได้เลยค่ะ การทำกวนเย็นของพลอยเนี่ยพลอยจะไม่ค่อยใช้ stick blender นะคะ เพื่อที่จะมาเร่งมันพลอยจะค่อยๆกวนค่อยๆตีไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะใช้ stick blender ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าการที่เราใช้ตัวตะกร้อตีไข่อะค่ะ มันจะทำให้เนื้อสบู่ของเราเนียนๆ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีฟองอากาศด้วยค่ะพอกวนไปสักพักนะคะ ก็ใส่นมแพะลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กวนต่อเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีเป็นที่ปั่นมือถือหรือว่า stick blender ก็เอามาช่วยใช้ได้นะคะ ตรงนี้พอเรากวนแล้วเราก็ลองยก ที่ตีไข่ขึ้นมาแล้วก็ ลองสะบัดสะบัดนิดๆอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ พอ มันขึ้นเป็นเส้นบนหน้าสบู่เนี่ยก็คือมันเริ่มเทสในระดับหนึ่งแล้ว เราก็ใส่น้ำผึ้งลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กวนให้เข้ากันนะคะ จะเริ่มเห็นรอยบนหน้าสบู่ชัดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำหอมได้เลยค่ะ แล้วก็กวนต่ออีกนิดนึง ให้มันเป็นเหมือน มายองเนสนะคะ เป็นซอส ให้มันเทสหนักกว่านี้หน่อยนะคะ เราจะดูว่าสบู่ของเราเทสหรือยัง หรือว่าเข้ากันหรือยังก็คือ เราจะยกตะกร้อตีไข่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ สะบัดสะบัดตัวสบู่ลงไปที่หน้าสบู่นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นรอยขึ้นมา แล้วก็เห็นไหมคะว่ารอยเนี่ยมันจะ เห็นชัดขึ้น ตอนนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนมายองเนสแล้วเนาะ ก็พร้อมที่จะเทลงโมหรือว่าแม่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทลงโมหรือว่าแม่พิมพ์ที่เตรียมเอาไว้ได้เลยนะคะ พอเทใส่โมแล้วนะคะ เราก็จะ ยกแล้วก็เคาะๆโมเพื่อที่จะไล่ฟองอากาศที่อยู่ข้างในอะค่ะ สบู่ของเราก็จะเรียบเนียน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตกแต่งหน้าสบู่ตามใจชอบได้เลยสำหรับ โมนี้พออยากให้มันเหมือนเป็นรังผึ้ง ก็เลยเอาเป็นการกระแทกอะค่ะมาตัด แล้วก็เอามาวางแปะไว้ตรงหน้าสบู่ พอเราตกแต่งหน้าสบู่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ตัวนี้พลอยแนะนำเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะว่าเรามีทั้งนมแพะทั้งน้ำผึ้ง และน้ำมันอ่อนของเราก็เยอะด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็เอามาตัดนะคะ เป็นชิ้นได้เลย แล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะ เพื่อให้ตัว พี เอช เนี่ยลด